ถึงตอนนี้ ประเทศไทย เรากำลังเดินไปสู่โหมด เลือกข้างครับ
ครับ
เป็นการเลือกข้างจากการลงมติ ของที่ประชุมรัฐสภา
อืม
ในเรื่องว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่มีการล่ารายชื่อประชาชนเสนอต่อสภาให้พิจารณา แล้วมติออกมาเป็นเช่นไรครับ
สองศูนย์หกต่อสี่เจ็ดสาม นี่คือโครงสร้างคะแนนที่วันนี้นะฮะที่ออกมานะครับจะเห็นชัดเจนไม่รับการเรื่องของไอ้ไอ้ตัวล่างนี่นะ
อืม
สี่เจ็ดสามเสียงรับหลักการเนี่ยสองศูนย์หกเสียงงดออกเสียงหกนะครับ
รับหลักการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพรรคฝ่ายค้านแทบทั้งสิ้น
ครับ
งดออกเสียงหกเสียงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครบ้าง
ครับ เพราะสัญญาณของเกมเลือกข้างพรรคเลือกขั้วมันก็เป็นแบบนี้
อืม
ฝั่งนู้นสีแดงแดงอันนั้นคือสนับสนุนร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
แล้วฝั่งนี้ทำไมสีเขียว
ฝั่งนี้ก็คือ คือคว่ำวันเถอะโหวตคว่ำ
เสียงของที่ประชุมรัฐสภา ในการพิจารณา ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เสนอให้มีการแก้ไข สาระสำคัญหลักใหญ่ใจความ ของร่างร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
โอ้
หัวใจสำคัญมีสองสามเรื่องครับ
ครับ
หมวดแรกว่าด้วยเรื่องของรัฐสภา
อืม
กำหนดสภาเดียวเท่านั้น
<laughs> จริงๆเลยนั่นแหละ
นี่ดูดูดู
มีเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรวาระสี่ปี จริงเราเองก็เคยมีสภาเดี่ยวเนี่ยมาหลายครั้งแต่ว่าเป็นสภาเดี่ยวของเราเนี่ยมักจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหาร
ครับ อืม
ประมาณเกือบเกือบสิบครั้งนึงฮะสิบสภาแล้วแต่ว่ามันมาหลังรัฐประหารไงแต่นี้ก็พูดถึงข้อเสนอในแง่ของภาวะปกติ
ครับ โหมดต่อมานะครับกำหนดเรื่องของอำนาจนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสส
ไอ้ไอ้นี้โดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ
อ่า
วุฒิสภาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งตั้งเรื่องขององค์กรอิสระ
ตรงนั้นแหละครับคือตัวอีกตัวหนึ่งคือทำให้กระบวนการเสาหลักมีผู้ตรวจการไปตรวจสอบกระบวนการทำงานของศาลศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
กองทัพ
อืมตรงนี้ข้อนี้ก็มีการพูดถึงกันเยอะ
อ่า
นะครับวุฒิสภาจริงมันถ่วงดุลหลักการของประชาธิปไตยมันถูกต้องระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าวุฒิสภาของเราเนี่ย ที่มากับหน้าที่
อืม
มันมันไม่ตรงกับสิ่งที่ควรจะเป็น
ครับ
ที่มากับไม่ได้มาจากเลือกตั้งหนึ่งนะหน้าที่คือจริงมันต้องถ่วงดุลให้คำแนะนำหรือว่าชะลอกฎหมายแต่เราไปทำหน้าที่ซ้ำซ้อนกับฝ่ายฝ่ายสส
อืม อ่า
ก็คือว่าไปเรื่องของอนุมัติกฎหมายด้วยเลยมันเหมือนดูเหมือนว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่มีสภาเดียวเนี่ยที่มาแบบเนี้ยถ้าเราแก้ทำที่มาและก็อำนาจหน้าที่ให้มันต่างกันเนี่ยจะมีการพูดถึงสภาเดียวหรือว่าสองสภา
ครับ อ่า ครับ
จัดการตรงนั้นนี่คือโครงสร้างคะแนนที่วันนี้นะฮะที่ออกมานะครับจะเห็นชัดเจนไม่รับการเรื่องของไอ้ไอ้ตัวล่างนี่นะ
อืม
สี่เจ็ดสามเสียงรับหลักการเนี่ย สองศูนย์หกเสียงงดออกเสียงหกนะครับ
รับหลักการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพรรคฝ่ายค้านแทบทั้งสิ้น
ครับ
งดออกเสียงหกเสียงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ครับ
ใครบ้างสวที่เสียงแตกเอาฝั่งนี้ก่อนพี่วี
ครับฝั่งนั้นเลย
สวที่รับหลักการ รับร่าง รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ล่ารายชื่อ
คือสนับสนุนว่าเถอะ
โดยคุณพริษฐ์นี่แหละ
อืม
นะครับวัชรศิลป์นี่แหละ คุณบุญเทียน บุญตันครับคุณมนเทียนบุญตัน
อืม
อดีตนายกสมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ
ครับ
ต่อมาคุณพิสารมานวัฒน์
ครับ
อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตัน บรัสเซลเบลเยียม
ครับ
ออตตาวาแคนาดา เคยเป็นตัวเต็งถึงปลัดกระทรวงการต่างประเทศ
แต่ครั้งก่อนที่ที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอก็เขาสนับสนุนใช่ไหม
ฉบับไอลอ
สนับสนุน
พิสารมานวัฒน์มุนเทียนมนตัน
คุณนวรสนวรัตน์
นาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
สนับสนุน
ก็เป็นผู้สนับสนุนฉบับไอลอเช่นเดียวกันครับ
ครับ
นี่คือสวที่รับหลักการสวที่งดออกเสียง
คุณเจน นำชัยศิริ
เอ็นนำชัยศิริ
อดีตประธานอุตสาหกรรม โอ้นี้
ประธานสภาอุตสาหกรรม
สภาอุตสาหกรรมนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์
ก็ เซอร์ไพรส์ท่านท่านรองประธานรัฐสภาไม่ต้องพูดถึงเขาต้องงดออกเสียงอยู่แล้ว
งดออกเสียง
ครับคุณนำพลจินดาวัฒนะ
คุณหมออัมพล
คุณหมอชนบท
ใช่
อืม
นะเป็นสมัชชาหมอนะ
ครับ
นี่นี่แล้วก็เป็นคนตอนล่างไอลอตอนนั้น
อ่า
ก็เป็นหนึ่งในสวที่รับหลักการเช่นเดียวกันครับ
ครับ
เราเห็นร่องรอยคราวนี้มีสสที่งดออกเสียงอีก เออสสที่เราบอกว่าสามคนงดออกเสียงนะใคร
ท่านท่านประธานชวนนี้ยกไปก่อนเลยก็ต้องงดออกเสียงอยู่แล้ว
ยกไปก่อนเลย นะท่านทำหน้าที่
ครับ
นะครับต่อมา คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ครับ
อืม
สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ คุณพนิษฐ์งดออกเสียง
คือคุณมณิษฐ์เนี่ยก็มีท่าทีชัดเจนนะครับจะไม่ทำตามที่มติพรรคครับ
นะ
เอาเอาตามนั้นแล้วกัน ไม่ทำตามตามมติพรรค
อ่า
อ่า
ต่อมาคุณศิลัมพาเลิศนุวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลเมืองไทย
นามสกุลคุณคุณนะฮะ
นามสกุลคุณคุณไหม ทายาทเสียติ่งครับ
ครับ
ทายาทเสียต่อ
ครับ
นะอ่าเห็นไหมสัญญาณของเสียต่ออิงแอบกับใครไปหากันเอง
เพราะสัญญาณของเกมเลือกข้างพรรคเลือกขั้วมันก็เป็นแบบนี้
อืม
ฝั่งนู้นสีแดงแดงอันนั้นคือสนับสนุนร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
แล้วฝั่งนี้ทำไมสีเขียว
ฝั่งนี้ก็คือ คือคว่ำวันเถอะโหวตคว่ำ
แล้วทำไมสีเขียว
ก็มันต้องมันต้องโทนละสีแล้วฮะมันเลือกข้างแล้วนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
สัญญาณเกมเลือกข้าง พรรคก็เลือกขั้วเช่นเดียวกันครับ
ครับ
เราเห็นบรรยากาศของการลงมติแล้วพอมองเห็นภาพได้ว่า ทางเดินของสภาเราเป็นเช่นไรมาดู
มาดูขั้วนี้ก่อน
ขั้วนี้ก่อน
ขั้วนี้ก่อนที่ต้องการดันล่างเข้าไปขั้วชัดเจนคุณธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจ
คณะก้าวหน้า
คุณธนาธรบอกว่าถึงแม้ตัวร่างจะถูกปัดตกไป
ครับ
ในกระบวนการของรัฐสภา แต่เราได้ปักธงทางความคิดที่สำคัญไว้ในสังคมไว้แล้วปักหมุดปึ้งพริษฐ์วัชรศิลป์คนผลักดันขับเคลื่อน
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับที่ล่ารายชื่อมาบอกว่ายังไงครับ
ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดหวังในฐานะที่ตัวเองเสนอนะแต่ผิดหวังที่ข้อเสนอเนี่ยของของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกนำปฏิบัติในสังคม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีประโยคหนึ่งที่พูดแล้วถูกโค้ดกันมากก็คือว่ารัฐสภาที่ดีคือรัฐสภาที่ไม่มีวุฒิสภาคุณปิยบุตรอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่นะครับสมาชิกรัฐสภาจะเอ่อโอ้โหฟังเสียงกลร้องของนอกของสภาดังๆบ้างได้ไหม
อืม อืม
คือโอ้โหไปฟังเสียงของข้างนอกที่ดังๆนอกสภาบ้างได้ไหม
ครับ
แต่แล้วผลการลงมติเป็นที่ชัดเจนว่าสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่
อืม
เสียงข้างมากนะเมื่อกี้เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ยินยอมเปิดประตูรับฟัง
เป็นเครื่องยืนยันว่าแนวคิดหลัก ของบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ที่ทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้ เสียงแตกและแยกข้างชัดเจน